การล่มสลายที่แทบไม่น่าเชื่อ นี่คือภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมหาอำนาจกำลังแตกสลายในเวลาเดียวกันต่อหน้าต่อตา ครั้งหนึ่ง รัสเซียเคยเป็นพลังอันยิ่งใหญ่บนเวทีโลก แต่วันนี้ประเทศกำลังถดถอยอย่างรวดเร็ว ระบบแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงินกลับมาอีกครั้ง เศรษฐกิจกำลังแตกร้าว และเครมลินกำลังยึดเกาะอดีตเพื่อประคองตัวในปัจจุบัน ท่ามกลางการส่งออกน้ำมันที่ร่วงลง มาตรการคว่ำบาตรที่รัดแน่นขึ้น และสงครามในยูเครนที่ยังไม่เห็นจุดจบ ความพังทลายของรัสเซียกำลังเร่งความเร็ว นี่คือการตกต่ำอย่างน่าอับอาย และชวนเหนือจริงของประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ รวมถึงแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก แหล่งถ่านหินขนาดใหญ่อันดับ 2 พื้นที่ป่าราว 22% ของโลก และปริมาณดีบุก เหล็ก แพลทินัม และนิกเกิลจำนวนมหาศาล รวมทั้งแร่ธาตุอื่น ๆ อีกมาก ในอดีต รัสเซียจึงสามารถครองตำแหน่งที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งในด้านการค้าระหว่างประเทศได้มาโดยตลอด หลายชั่วอายุคนที่ผ่านมา ประเทศแทบไม่จำเป็นต้องแสวงหาคู่ค้า หรือยอมอ่อนข้อในการทำข้อตกลงกับชาติอื่น ๆ ทั่วโลก ตรงกันข้าม รัสเซียสามารถนั่งรออย่างสบาย ๆ ให้ประเทศต่าง ๆ แข่งขันกันเพื่อดึงดูดความสนใจ การลงทุน และทรัพยากรของตนเอง แต่ทั้งหมดนั้นกำลังเริ่มเปลี่ยนไป รายงานล่าสุดจากสำนักข่าวหลายแห่ง รวมถึงรอยเตอร์ส เปิดเผยว่ารัสเซียกำลังฟื้นคืนระบบแลกเปลี่ยนแบบดั้งเดิม เสนอสินค้าต่างๆ เช่น ข้าวสารและเมล็ดพันธุ์ เพื่อแลกกับสินค้าอื่นๆ อย่างรถยนต์จากจีน และวัสดุก่อสร้าง นี่อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนและรุนแรงที่สุดของการล่มสลายทางเศรษฐกิจของประเทศจนถึงขณะนี้ การแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงินเป็นหนึ่งในระบบเศรษฐกิจที่เก่าแก่ที่สุดของโลก มีมาตั้งแต่ยุคอารยธรรมโบราณอย่างเมโสโปเตเมีย ราว 6,000 ปีก่อนคริสตกาล เมื่อชนเผ่าต่างๆ แลกเปลี่ยนธัญพืช ปศุสัตว์ และไม้ซุงต่อกัน ระบบนี้อาจใช้ได้ดีในโลกยุคเก่าอันเรียบง่าย ที่แนวคิดเรื่องเงินยังไม่ถูกพัฒนาหรือแพร่หลาย อย่างไรก็ตามในปัจจุบัน การใช้ระบบแลกเปลี่ยนแทบไม่พบเห็นแล้วในประเทศพัฒนาแล้วเกือบทั้งหมด และแม้แต่ประเทศกำลังพัฒนาที่ยากจนกว่าส่วนใหญ่ ก็ได้ก้าวข้ามแนวปฏิบัติโบราณนี้ไปแล้ว แต่ขณะที่ประเทศส่วนใหญ่ปล่อยให้การแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงิน กลายเป็นเพียงเรื่องในหน้าประวัติศาสตร์ รัสเซียกลับเลือกโอบรับมันอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความต้องการระดับหน้าชาติที่จะฟื้นฟูระบบนี้ แต่เพราะความจำเป็น และทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกลับไปที่มาตรการคว่ำบาตรจากโลกตะวันตก นับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้น หลายประเทศในโลกตะวันตกได้ออกมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินต่อธนาคาร ธุรกิจ กลุ่มโอลิการ์ชและเจ้าหน้าที่รัฐของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ประเทศถูกตัดออกจากระบบชำระเงินระหว่างประเทศอย่าง SWIFT ทำให้การโอนเงินเข้าออกระหว่างรัสเซียกับประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกทำได้ยากขึ้นมาก ในช่วงแรก รัสเซียยังคงหาวิธีรับมือและประคองสถานะทางเศรษฐกิจของตนไว้ได้ แม้ต้องแบกรับภาระจากมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก โดยอาศัยกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ ซึ่งมักถูกเรียกว่าคลังสงครามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน และเร่งขยายความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศในเอเชีย เช่น จีนและอินเดีย ซึ่งได้กลายมาเป็นผู้ซื้อน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป ต้นทุนของสงครามที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมาตรการคว่ำบาตรที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น รัสเซียก็เริ่มอ่อนแรงภายใต้แรงกดดัน ระลอกล่าสุดของมาตรการคว่ำบาตรจากยุโรปและสหรัฐต่อเครมลิน พิสูจน์ให้เห็นว่ามีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง เพราะไม่ได้มุ่งเป้าเพียงแค่รัสเซียเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประเทศใดก็ตามที่ยังคงทำธุรกิจกับรัสเซียด้วย ผลที่ตามมาคือ แม้แต่จีนและอินเดีย ซึ่งก่อนหน้านั้นต่างกระตือรือร้นอย่างมากในการค้าขายกับมอสโก ก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกระทัก และเริ่มแสดงความลังเลอย่างชัดเจนในการลงทุนเพิ่มเติมในทรัพยากรของรัสเซีย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ธนาคารแห่งหนึ่งของจีน ตัดสินใจอย่างเป็นทางการที่จะหยุดการรับชำระเงินจากรัสเซีย หลังจากเข้าข่ายละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรป ขณะเดียวกันในอินเดีย ผู้นำเข้าน้ำมันหลายรายเริ่มถอนตัวออกจากข้อตกลงซื้อน้ำมันครูดจากรัสเซีย เนื่องจากไม่ต้องการสร้างความไม่พอใจให้กับโลกตะวันตก ด้วยการสนับสนุนอุตสาหกรรมพลังงานของรัสเซียต่อไป ธนาคารและธุรกิจเหล่านี้มีแนวโน้มจะไม่เปลี่ยนใจหรือหันกลับลำ โดยแหล่งข่าวจากตลาดการชำระเงินรายหนึ่ง ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของรอยเตอร์สว่า ธนาคารจีนกลัวว่าจะถูกขึ้นบัญชีคว่ำบาตรตามมาตรการคว่ำบาตรรอง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รับเงินจากรัสเซีย เมื่อเผชิญกับภัยคุกคามที่แท้จริงของการล่มสลายทางการเงิน หากสูญเสียการลงทุนจากอินเดียและจีน รัสเซียจึงต้องดิ้นรนหาหนทางหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่เหล่านี้ และตัดสินใจว่าการกลับไปใช้ระบบแลกเปลี่ยนแบบดั้งเดิม อาจเป็นทางเลือกที่ใช้งานได้เพียงไม่กี่ทางในช่วงเวลานี้ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเครมลิน เพราะแนวคิดนี้ถูกพิจารณามาสักระยะแล้ว ย้อนกลับไปในปี 2024 กระทรวงเศรษฐกิจของรัสเซียได้เผยแพร่เอกสารความยาว 14 หน้า ชื่อ คู่มือการทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนกับต่างประเทศ ซึ่งเป็นการแนะนำภาคธุรกิจถึงวิธีใช้ระบบแลกเปลี่ยนเพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรและเจรจาข้อตกลงกับคู่ค้าและซัพพลายเออร์จากต่างประเทศ กระทรวงยังกล่าวถึงแนวคิดในการสร้างแพลตฟอร์มการค้าใหม่ ที่จะทำหน้าที่เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนแบบบาร์เตอร์ทำให้ธุรกิจของรัสเซียสามารถทำข้อตกลงกับต่างประเทศได้ง่ายขึ้นด้วย
เอกสารของกระทรวงระบุไว้ว่า ธุรกรรมการค้าแบบแลกเปลี่ยนกับต่างประเทศ เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกับบริษัทต่างชาติได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ธุรกรรมทางการเงินระหว่างประเทศ กล่าวโดยสรุป นี่คือวิธีที่ธุรกิจของรัสเซีย จีน และประเทศอื่น ๆ สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันต่อไปได้ โดยไม่ต้องเผชิญกับเงามืดของมาตรการคว่ำบาตรที่แขวนอยู่เหนือศีรษะ อย่างไรก็ตาม เป็นเวลานานที่แทบไม่มีสัญญาณของความสนใจทางการค้าอย่างจริงจังต่อธุรกรรมประเภทนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ดังที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ การแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงินเป็นแนวปฏิบัติที่ล้าสมัย และในโลกธุรกิจปัจจุบัน บริษัทต่างๆ คาดหวังจะได้รับการชำระเงินเป็นเงินสดจริง ๆสำหรับสินค้าและบริการที่ตนมอบให้ มีน้อยรายเท่านั้นที่ยินดีจะเข้าไปพัวพันกับความซับซ้อนของการเจรจาแบบบาร์เตอร์ ซึ่งแต่ละฝ่ายต้องคำนวณมูลค่าและปริมาณของสินค้าที่จะแลกเปลี่ยนกันอย่างระมัดระวัง ความเสี่ยงของข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรมและไม่สมดุลนั้นสูงเป็นพิเศษ เมื่อใช้ระบบแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงิน ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้โลกละทิ้งแนวปฏิบัตินี้ไปตั้งแต่หลายพันปีก่อนแล้ว อย่างไรก็ตามในเมื่อมันกำลังกลายเป็นหนึ่งในช่องทางที่เหลืออยู่สำหรับหน่วยงานนอกประเทศรัสเซียที่จะทำธุรกิจกับมอสโก ความสนใจในระบบนี้จึงเพิ่มขึ้น ผู้สื่อข่าวของรอยเตอร์สามารถระบุกรณีตัวอย่างของการแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับคู่ค้าต่างประเทศได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจีนอย่างน้อย 8 กรณี ถึงแม้จะไม่สามารถยืนยันรายละเอียดเฉพาะได้ เช่น ปริมาณและมูลค่าของสินค้าที่แลกเปลี่ยนกันได้ แต่แหล่งข่าววงในยอมรับว่าการปฏิบัติในลักษณะนี้กำลังเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แม็กซิม สปาสกี้ เลขาธิการสภาทั่วไปของสหภาพอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการรัสเซียเอเชีย ยอมรับว่าการเพิ่มขึ้นของการแลกเปลี่ยนแบบบาร์เตอร์ เป็นอาการของกระบวนการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ แรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตรและปัญหาสภาพคล่องของคู่ค้า สปาสกี้เสริมว่าเขาคาดว่าปริมาณการแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงินจะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงสัปดาห์และเดือนต่อไป ขณะที่แหล่งข่าวอีกรายหนึ่ง ซึ่งขอไม่เปิดเผยตัวตนด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ระบุว่าระบบนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกไม่กี่ทาง ที่ธนาคารรัสเซียยังสามารถใช้เพื่อหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรที่ตัดพวกเขาออกจากการทำธุรกรรมด้วยเงินดอลลาร์และยูโรได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักวิเคราะห์ยังชี้ด้วยว่าการเพิ่มขึ้นของการแลกเปลี่ยนแบบบาร์เตอร์ อาจเป็นคำอธิบายของความคลาดเคลื่อนในข้อมูลการค้าของรัสเซีย โดยสถิติของธนาคารกลาง แสดงตัวเลขที่แตกต่างกันอย่างมากเมื่อเทียบกับข้อมูลของกรมศุลกากร เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้น ในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 พบช่องว่างมูลค่าถึง 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างข้อมูลของธนาคารกลางกับกรมศุลกากร ซึ่งนักวิเคราะห์บางส่วนมองว่านี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่ามอสโกกำลังถอยหลังกลับไปสู่ระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาระบบแลกเปลี่ยนแบบบาร์เตอร์มากขึ้นเพียงใด หนึ่งในธุรกรรมที่รอยเตอร์สระบุได้และได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวสองแหล่งแยกกัน เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนรถยนต์จากจีนกับข้าวสารของรัสเซีย ตามคำบอกเล่าของแหล่งข่าวรายหนึ่ง ผู้ขายจีนร้องขอให้คู่ค้ารัสเซียชำระเงินเป็นธัญพืช เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร หลังจากทั้งสองฝ่ายตกลงกันเรื่องมูลค่าและปริมาณแล้ว คู่ค้าจีนจึงซื้อรถในจีนโดยใช้เงินหยวน และธุรกิจรัสเซียก็ซื้อข้าวสารด้วยเงินรูเบิล จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็นำสินค้ามาแลกเปลี่ยนกัน ธุรกรรมอื่น ๆ อีกหลายกรณีดำเนินไปในรูปแบบคล้ายกัน แต่ใช้สินค้าที่แตกต่างออกไป ยกตัวอย่างเช่น มีอย่างน้อย 2 กรณีที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนเมล็ดแฟลกซ์จากรัสเซียกับสินค้าอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน และวัสดุก่อสร้าง
ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับการค้าของรัสเซียระบุว่า ปริมาณเมล็ดแฟลกซ์ในหนึ่งในข้อตกลงเหล่านั้น มีมูลค่าราว 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ ธุรกรรมอื่น ๆ ยังรวมถึงการนำโลหะของรัสเซียไปแลกกับเครื่องจักรจากจีน การแลกเปลี่ยนวัตถุดิบกับบริการจากจีน และการใช้อลูมิเนียมของรัสเซียเป็นสิ่งตอบแทนในการชำระเงินให้กับบริษัทจีนแห่งหนึ่ง แม้ว่าเกือบทุกข้อตกลงที่ถูกระบุจะเกี่ยวข้องกับจีน แต่หนึ่งในนั้นก็เป็นการทำธุรกิจกับปากีสถานด้วย นอกจากนี้แม้จะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจน แหล่งข่าวระบุว่า ธุรกรรมบางส่วนได้เปิดทางให้สินค้าตะวันตกบางประเภท ถูกนำเข้าสู่รัสเซียได้อีกครั้ง ซึ่งสินค้าลักษณะนี้ส่วนใหญ่ถูกห้ามตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้น และแบรนด์ตะวันตกจำนวนมากก็ถอนตัวออกจากตลาดรัสเซียไม่นานหลังการรุกรานในปี 2022 แม้วิธีการเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นแนวทางที่ช่วยให้รัสเซียหลบเลี่ยงปัญหาจากมาตรการคว่ำบาตรได้ แต่ในระยะยาวแล้ว มีแนวโน้มว่าจะสร้างความเสียหายมากกว่าผลดี และเครมลินเองก็มีประสบการณ์ตรงมาแล้ว กับความโกลาหลที่ระบบแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงินสามารถก่อให้เกิดขึ้นได้ ย้อนกลับไปในทศวรรษ 1990 ไม่นานหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ระบบแลกเปลี่ยนได้สร้างความปั่นป่วนอย่างกว้างขวางให้กับเศรษฐกิจรัสเซีย ห่วงโซ่ข้อตกลงที่ซับซ้อนและยืดยาวถูกสร้างขึ้น ครอบคลุมตั้งแต่พลังงาน อาหาร เสื้อผ้า ไปจนถึงสินค้าอื่น ๆ อีกมาก และบรรดามิจฉาชีพก็ฉวยโอกาสจากความสับสนนี้อย่างเต็มที่ หลอกลวงภาคธุรกิจ และกอบโกยผลกำไรมหาศาล อย่างไรก็ตามในเวลานั้น การขาดแคลนสกุลเงินที่ใช้ได้อย่างแพร่หลาย ประกอบกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงทำให้ระบบแลกเปลี่ยนยังพอจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่บ้าง แต่ในปัจจุบันเห็นได้ชัดว่าการแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงินนั้นล้าสมัยและไม่เหมาะสมในหลายมิติ ทว่าได้กลายมาเป็นทางเลือกสุดท้าย เพื่อรับมือกับแรงกดดันที่ถาโถมมากขึ้นเรื่อยๆ จากมาตรการคว่ำบาตรของโลกตะวันตก
ขณะเดียวกัน การแลกเปลี่ยนก็ไม่ใช่ทางเลือกเดียว พ่อค้าบางรายเลือกใช้วิธีอื่น เช่นการใช้สิ่งที่เรียกว่าตัวกลางการชำระเงิน ซึ่งสามารถอำนวยความสะดวกในการโอนเงินระหว่างธุรกิจภายในและภายนอกรัสเซีย ผ่านระบบและกลไกที่หลากหลาย อย่างไรก็ตาม การทำงานร่วมกับตัวกลางลักษณะนี้อาจมีทั้งต้นทุนสูงและความเสี่ยง นอกจากนี้ ธุรกิจอาจจะเลือกใช้ธนาคาร VTB ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐรัสเซียที่มีสาขาในเซี่ยงไฮ้เพื่ออำนวยความสะดวกในการไหลเวียนของเงินระหว่างรัสเซียและจีน หรืออีกทางหนึ่ง พวกเขาอาจเลือกใช้สกุลเงินดิจิทัล ดังที่เซอร์เก้ ภูตยตินสกี้ รองประธานฝ่ายปฏิบัติการและไอทีของ BCS บริษัทการเงินของรัสเซียอธิบายว่า ธุรกิจขนาดเล็กกำลังใช้คริปโตกันอย่างแข็งขัน บางรายขนเงินสดไปเอง บางรายทำงานผ่านการหักลบ และบางรายกระจายบัญชีไปยังธนาคารหลายแห่ง ขณะนี้ยังไม่มีคำตอบทางเทคโนโลยีสำเร็จรูปพร้อมใช้งาน แม้เจ้าหน้าที่รัสเซียอาจพยายามแสดงท่าทีแข็งแกร่ง และทำเหมือนกับว่าการนำสต็อกธัญพืชหรือวัตถุดิบมาแลกเปลี่ยนกัน เป็นพฤติกรรมปกติของมหาอำนาจในศตวรรษที่ 21 แต่โลกภายนอกไม่ได้หลงเชื่อ การถดถอยอย่างรวดเร็วกลับไปสู่กลยุทธ์การค้าแบบยุคหินนี้ สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนถึงวิกฤตอันรุนแรงที่เครมลินกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา สถิติแสดงให้เห็นว่าการขนส่งน้ำมันดิบทางทะเลผ่านท่าเรือหลักของรัสเซีย เช่นพรีมอสก์และอุสลูกา ลดลงอย่างมาก ตัวอย่างเช่นพรีมอสก์เคยมีเรือบรรทุกน้ำมันผ่านเข้าออกสัปดาห์ละ 9 หรือ 10 ลำ ปัจจุบันเหลือเพียงประมาณ 3 ลำเท่านั้น ส่วนอุสลูกาซึ่งเคยมีเรือบรรทุกน้ำมันสัปดาห์ละ 12-13 ลำ จำนวนดังกล่าวก็ลดลงเกือบครึ่ง เหลือเฉลี่ยเพียง 7-8 ลำเท่านั้น มาตรการคว่ำบาตรล่าสุดของสหรัฐต่อกองเครือเงาของรัสเซีย ยังทำให้จำนวนเรือบรรทุกน้ำมันที่ประเทศสามารถใช้ขนส่งน้ำมันไปทั่วโลกลดลงอีก ส่งผลให้ขีดความสามารถในการส่งออกถูกจำกัด และบีบให้รัสเซียต้องเสนอส่วนลดอย่างหนักสำหรับทรัพยากรที่มีมูลค่าสูงและเป็นที่ต้องการมากที่สุด เช่นน้ำมันดิบอูราลส์ซึ่งตอนนี้มีราคาต่ำกว่าน้ำมันเบรนท์มากกว่า 20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ยิ่งไปกว่านั้น ราคาน้ำมันโลกเองก็ปรับตัวลดลงเช่นกัน โดยเบรนท์ลดลงมาเหลือเพียงประมาณ 63 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และ WTI อยู่ราวๆ 58 ดอลลาร์ ผลลัพธ์คือ รายได้สุทธิต่อบาร์เรลของรัสเซียลดลงเรื่อยๆ ทุกสัปดาห์ ผู้ส่งออกจึงถูกบีบให้ต้องเสนอส่วนลดในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแก่ผู้นำเข้าในอินเดียและประเทศอื่นๆ เพียงเพื่อให้ปิดดีลได้และนำเงินเข้าประเทศมาได้อย่างน้อยเล็กน้อย แต่ถึงแม้จะใช้มาตรการรุนแรงเช่นนี้ ปัญหาของรัสเซียก็ยังทับถมเพิ่มขึ้น รัฐบาลกำลังเผชิญกับรายได้จากน้ำมันและก๊าซที่ลดลงราว 35% เมื่อเทียบกับเมื่อ 12 เดือนที่แล้ว เมื่อกำไรลดลง ธนาคารทั้งภายในและภายนอกประเทศก็ยิ่งไม่เต็มใจที่จะดำเนินการชำระเงิน และแม้แต่คู่ค้าที่เคยเชื่อถือได้ในอดีต ก็มีแนวโน้มจะปฏิเสธข้อตกลงใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเงินรูเบิลของรัสเซีย เนื่องจากกังวลว่าแม้แต่การถือครองสกุลเงินนี้ ก็อาจทำให้ตกอยู่ในความเสี่ยงต่อการถูกคว่ำบาตรหรือถูกตรวจสอบในอนาคต ทั้งหมดนี้ร่วมกันสร้างสถานการณ์ที่รัสเซียจะพบว่ายากขึ้นเรื่อยๆ ในการแบกรับต้นทุนการนำเข้า และการทำข้อตกลงที่จำเป็นต่อเศรษฐกิจ ธุรกิจขนาดเล็กจำนวนหนึ่งอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เมื่อค่าใช้จ่ายพุ่งสูงและการปิดดีลทำได้ยากขึ้น และแม้แต่ธุรกิจขนาดใหญ่ รวมถึงกลุ่มอุตสาหกรรมทางการทหาร ก็อาจประสบปัญหาในการจัดหาทรัพยากรและวัตถุดิบที่จำเป็นต่อการดำเนินงาน
ในระยะสั้น การแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงิน อาจดูเหมือนเป็นทางออกเฉพาะหน้าที่ช่วยให้ธุรกิจยังมีช่องทางอย่างน้อยหนึ่งทาง ในการนำสินทรัพย์สำคัญและจำเป็นเข้าสู่ประเทศ นอกจากนี้ยังมีข้อดีตรงที่ช่วยให้รัสเซียสามารถรักษาความสัมพันธ์ทางการค้าที่สำคัญยิ่งต่อการพยุงเศรษฐกิจไว้ได้ ความสัมพันธ์เหล่านี้มีแนวโน้มว่าจะพังทลายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้ไปนานแล้ว หากไม่มีการแลกเปลี่ยนแบบบาร์เตอร์ หรือระบบชำระเงินทางเลือกอื่น ๆ เช่นคริปโตเคอเรนซี การแลกเปลี่ยนสินค้าแลกสินค้าจึงเป็นเส้นชีวิต เป็นหนทางให้ธุรกิจรัสเซียสามารถรักษาห่วงโซ่อุปทานที่สำคัญให้เดินหน้าต่อไปได้ แม้ทั้งระบบการเงินของประเทศจะถูกจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆ และเสี่ยงต่อการแตกสลายจากภายใน แต่ก็ยังห่างไกลจากการเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบ และยิ่งรัสเซียถูกบังคับให้ต้องพึ่งพาข้อตกลงลักษณะนี้มากเท่าไหร่ ปัญหาของระบบแลกเปลี่ยนก็จะยิ่งปรากฏชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น แบรนด์ของรัสเซียจะพบว่าบริษัทต่างชาติหลายแห่งไม่เต็มใจที่จะเข้าร่วมการเจรจาแบบบาร์เตอร์ เนื่องจากไม่สอดคล้องกับรูปแบบธุรกิจของพวกเขา หลายบริษัทยังขาดประสบการณ์ในการค้าลักษณะนี้ จึงเลือกที่จะระมัดระวังและลังเลที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้ง บรรดาผู้ที่ยินดีจะทำการแลกเปลี่ยนแบบไม่ใช้เงิน และมีประสบการณ์มากพอ อาจหาทางฉวยโอกาสจากสถานะที่อ่อนแอของรัสเซีย โดยออกแบบข้อตกลงที่ไม่สมดุล ซึ่งทำให้แบรนด์ของรัสเซียเสียเปรียบอย่างหนัก เมื่อเทียบกับกรณีที่เป็นการทำธุรกรรมทางการเงินตามปกติอยู่แล้ว สภาพแวดล้อมในการดำเนินธุรกิจกำลังยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับธนาคารและบริษัทจำนวนมากของรัสเซีย สาเหตุสำคัญมาจากต้นทุนอันมหาศาลของสงครามในยูเครน และการที่อุตสาหกรรมจำนวนมากของประเทศถูกกลืนกินโดยกลุ่มอุตสาหกรรมทางการทหาร หากบริษัทต่างๆ ยังต้องมาเรียนรู้รายละเอียดอันซับซ้อนและแปลกประหลาดของระบบแลกเปลี่ยนสินค้าแบบโบราณอีก ก็จะยิ่งทำให้ชีวิตของพวกเขายากขึ้นเป็น10เท่า สิ่งสุดท้ายที่เจ้าของธุรกิจและ CEO ชาวรัสเซียจำนวนมากอยากทำคือการต้องมานั่งคำนวณว่าต้องซื้อและแลกเปลี่ยนข้าว ธัญพืช เมล็ดแฟลกซ์หรือวัตถุดิบสุ่ม 4 สุ่ม 5 อื่น ๆ ในปริมาณเท่าใด เพื่อให้ได้ชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์สำคัญที่จำเป็นต่อการดำเนินกิจการของตน ระบบนี้ซับซ้อนเกินไป วุ่นวายเกินไป และสำหรับหลายคนมันจะหนักหนาเกินกว่าจะรับไหว น่าเสียดายสำหรับพวกเขา เว้นแต่จะเกิดการพลิกผันครั้งใหญ่และฉับพลัน สถานการณ์นี้ก็แทบไม่มีทางดีขึ้นในเร็ววัน ตราบใดที่สงครามยังคงดำเนินต่อไป มาตรการคว่ำบาตรก็จะยังคงอยู่ และสหภาพยุโรปเองก็กำลังพิจารณาก้าวต่อไป โดยมีแผนจะยกเลิกมาตรการจำกัดราคาน้ำมันรัสเซีย และแทนที่ด้วยการห้ามบริการทางทะเลอย่างเต็มรูปแบบ หากมาตรการนี้เกิดขึ้นจริง อาจยุติการค้าน้ำมันส่วนใหญ่ระหว่างรัสเซีย อินเดีย และจีนอย่างสิ้นเชิง บีบให้รัสเซียต้องเลือกระหว่างการยุติสงครามในยูเครนเพื่อความอยู่รอดในวาระสุดท้าย หรือพยายามขยายกองเรือเงาของตน เพื่อให้น้ำมันยังคงถูกขนส่งได้ในปริมาณที่เพียงพอ แต่ด้วยมาตรการคว่ำบาตรล่าสุดที่มุ่งเป้าไปยังกองเรือเงาโดยตรง อุตสาหกรรมน้ำมันของรัสเซียจึงมีแนวโน้มจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไป นอกจากนี้สหภาพยุโรปยังตกลงที่จะยุติการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียทั้งหมดอย่างถาวร และเดินหน้าลดการพึ่งพาน้ำมันรัสเซียจนหมดสิ้น ซึ่งจะเป็นการยุติการพึ่งพาทรัพยากรของรัสเซียของยุโรปอย่างแท้จริง โดยการนำเข้า LNG จะสิ้นสุดภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2026 และก๊าซผ่านท่อจะหยุดลงภายในวันที่ 30 กันยายน 2027 ในการประกาศเรื่องนี้ อูซูลา วอนเดอร์ไลเอนประธานคณะกรรมการยุโรปกล่าวว่า วันนี้เราได้ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความเป็นอิสระทางพลังงานของยุโรปจากรัสเซียอย่างสมบูรณ์แบบ Repower EU ได้ส่งผลลัพธ์ มันช่วยปกป้องเราจากวิกฤตพลังงานที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายทศวรรษ และช่วยให้เราหันหลังให้กับเชื้อเพลิงฟอสซิลจากรัสเซียได้อย่างรวดเร็วเป็นประวัติการณ์ วันนี้เรากำลังยุติการนำเข้าเหล่านี้อย่างถาวร ด้วยการลดทอนคลังสงครามของปูติน เราแสดงจุดยืนเคียงข้างยูเครน และมุ่งหน้าสู่ความร่วมมือและโอกาสทางพลังงานรูปแบบใหม่ นี่คือข่าวร้ายอย่างยิ่งสำหรับรัสเซีย มาตรการคว่ำบาตรจะยิ่งทวีความรุนแรง รายได้และกำไรจะลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแม้แต่อุตสาหกรรมและทรัพยากรที่รัสเซียพึ่งพามายาวนาน เช่นน้ำมันและก๊าซ ก็จะไม่ใช่แหล่งรายได้และการลงทุนที่มั่นคงเหมือนในอดีตอีกต่อไป หากแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไป ประเทศอาจถูกบีบให้ถอยหลังกลับสู่ยุคหิน ในมิติอื่นนอกจากการหันกลับมาพึ่งพาระบบแลกเปลี่ยนที่น่าอับอาย ประชาชนรัสเซียกำลังถูกตัดขาดจากการเดินทางและการค้าระหว่างประเทศ เสรีภาพของพวกเขาถูกริดรอนลงอย่างช้าๆ โดยรัฐบาลที่ยิ่งทวีความหวาดระแวงและเผด็จการมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามเดียวที่เหลืออยู่คือ รัสเซียจะตกต่ำลงไปได้อีกแค่ไหน ก่อนที่บางสิ่งจะเปลี่ยนแปลงในที่สุด
คุณสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการล่มสลายทางเศรษฐกิจของเครมลินได้จากวิดีโอนี้ ซึ่งวิเคราะห์ว่าการโจมตีระยะไกลเชิงยุทธศาสตร์ของยูเครน ได้ทำลายโรงกลั่น ปิดท่าเรือ และตัดทอนรายได้จากน้ำมันที่ปูตินต้องการอย่างสุดชีวิต เพื่อพยุงเครื่องมือสงครามที่กำลังโซเซของเขา หรือในทางหนึ่ง ลองรับชมการวิเคราะห์เชิงสมมุติฐานอย่างละเอียดว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากยูเครนได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต และสิ่งนั้นจะหมายถึงอะไรต่อรัสเซียของปูติน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต หากคุณต้องการเนื้อหาที่ลึกซึ้ง ให้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครน และความขัดแย้งสำคัญอื่น ๆ ทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้เป็นคนแรกที่รับรู้ข่าวด่วนล่าสุด